ชื่อบูมนะครับอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับก็อาชีพเป็นนายแบบเป็นพิธีกรนะครับคือจริงๆด้วยงานผมเนี่ยมันจะต้องเจอกับไฟอยู่ตลอดเวลานะฮะมีทั้งแสงในสตูดิโอเอยบางครั้งก็ต้องดูจอคอมดูอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะหลายๆครั้งรู้สึกเหมือนกระตามันค่อนข้างจะระคายเคืองครับแล้วเวลาขับรถเนี่ยจะขับยากกลางคืนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าขับยากมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วก็เวลาดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะชัดเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมคราวนี้ก็เลยลองมาปรึกษานะครับผมที่มัธยาคลินิกนะครับพอดีว่าเพื่อนแนะนำมาอีกทีว่าที่เนี่ยเนี่ยดีมากแล้วก็ทุกอย่างครบครันครับผมมีทั้งจักษุแพทย์มีทั้งหมอตรวจสายตาผมก็เลยอ่ะลองมาตรวจดูนะครับว่าตาเราเป็นยังไงคราวนี้เนี่ยก็เลยทำการตรวจวัดสายตานะครับผมแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาก็ลองเอาเลนส์ต่างๆครับมาลองให้ผมแบบใส่ดูว่าเออใส่แล้วแบบมันชัดไหมอันนี้เบลอไหมอันนี้เห็นชัดไหมอะไรเงี้ยครับจนกระทั่งแบบได้เลนส์ที่มันเหมาะและเข้ากับตัวเองจริงๆครับผมคราวนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็เลยลองให้ผมเนี่ยไปทำกิจกรรมต่างๆมีเล่นคอมบ้างมีเดินมีขยับ movement ไปมาครับเพื่อให้เจอเลนส์ที่มันเหมาะกับเราจริงๆนะฮะเออเลนส์นี้นะคุณสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครับรู้สึกประทับใจมากๆผมจริงๆตั้งแต่ก้าวเดินเข้ามาแล้วเจอกับทางประชาสัมพันธ์นะฮะแล้วก็คุณหมอเนี่ยก็ดูแลเราดีฮะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเข้าใจปัญหาของเราจริงๆเนาะแนะนำเลยฮะตัดแว่นที่มัธยาคลินิกดีจริงๆครับ